อ่ะ ฮัลโหล กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Baw Channel นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม muonline นะครับเซิร์ฟ Extreme นะฮะอ่ะ วันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับผมวิธีการอัพ status ของแต่ละอาชีพเนาะ ตามความเข้าใจของผมเองนะครับ ใครมีอะไรที่เพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยนะฮะ หลายๆคนผู้เล่นใหม่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าตัวนี้จะอัพอะไรตัวนั้นจะอัพอะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะทำเป็น หลักๆคร่าวๆไว้หน่อยนะฮะโดยส่วนตัวเองนะครับผมตัวผมเองเล่นเป็นตัวอาชีพ Dark Lord นะครับอาชีพ Dark Lord นี้ ก็จะเล่นได้ตอนเลเวล1เลเวล250นะครับอ่ะ เลเวล250นะฮะ อ่ะ โดย Dark Lord เนี่ย อาชีพ Dark Lord เนี่ย มันก็จะมีอยู่ประมาณ 3 สาย 4 สายนะทุกคน แต่ของผมเองอ่ะตอนนี้เล่นเป็น Strength AGI นะฮะ Strength AGI แล้วก็ Command เนี่ยอัพพอใช้ skill ได้นะครับผม โดยสายเนี่ยมันก็จะมี อย่างตัวที่ผมเล่นตอนนี้จะเน้นไปทาง Strength นะครับเพื่อความแรงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอัพ Strength ให้ balance กับ AGI นะครับถึงจะโอเคโดยที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะฮะแล้วก็ตัว Command เนี่ยเราจะอัพไว้แค่300เนาะ300 stamina เนี่ยก็คืออัดเลือดให้ได้สัก1,000แค่นั้นแหละทุกคนก็พอแล้วนะ นี่จะเป็น Dark Lord สาย Strength AGI นะ แล้วก็มันจะมีอีกสายก็คือสาย Energy นะครับ Energy นี่ก็คือจะอัดไปทาง Energy อย่างเดียวเลยครับ จะอัดไปทาง Energy อย่างเดียวครับในส่วนของ Art Dark Lord อีกสายนะที่เป็น Energy อ่ะมันจะไปเน้นในส่วนของ Energy กับ AGI อ่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ เว็บ ไว้ให้นะฮะเป็นเว็บไอ้ลิงก์เว็บที่มีพวก บอกอาชีพบอกไอเทมในมิวนะครับและแผนที่ monster นะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมอ่ะ โดยสำหรับตัว Dark Lord เนี่ยครับก็จะมีอยู่ประมาณ2หรือ3สายสายที่1นะครับ Strength AGI ก็คือประมาณให้มัน balance กันครับทุกคนก็คือให้มันใกล้เคียงกัน Strength อาจจะมากกว่าสัก 200-300 อะไรเงี้ย แล้วในส่วนของที่เป็นสาย Energy Shield ก็จะไปทาง AGI Energy Shield แล้วก็ Strength นี่อัพแค่พอใส่ชุดได้นะครับ นี่ของเป็นตัวของ Dark Lord ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายหลายคนยัง ยังไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับ ในส่วนของอาชีพอื่นๆ อย่างเช่น อาชีพเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ อาชีพเริ่มต้นนะ อาชีพเริ่มต้นเนี่ย มันก็จะมีเป็นKnight ใช่ไหมไอ้ Dark Knight Dark Knight Dark Wizard แล้วก็เอลฟ์ ถูกไหม เริ่มกันจากเอลฟ์ก่อนแล้วกันนะ เพราะเอลฟ์ผมเล่นเอลฟ์นะ อีกตัวหนึ่ง เอลฟ์เนี่ย เวลาการอัพ status นะครับของเอลฟ์นะครับ เอลฟ์เนี่ย เขาจะเน้นไปทาง AGI นะครับ เขาจะเน้นไปทาง AGI นะครับ พวก Strength แล้วก็ Energy Shield เนี่ยครับ อาจจะเอาแค่พอใส่อาวุธ แล้วก็ใส่ skill ได้นะครับ โดย Energy เนี่ยของเอลเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 100 นะ ถึงจะใส่ buff ได้ครบนะ อันนี้สำหรับ เอลสายปกตินะครับ ก็คือใส่ Strength แค่พอใส่อาวุธ AGI นี่ก็คืออัพ AGI คือพุ่งเลยครับ อัพไปนำกว่า อันอื่นๆเลยครับผม นี่ในส่วนของสายเอลที่เป็นสายเก็บเลเวลสายโจมตีนะครับ แล้วก็จะเป็น อีกสายก็คือจะมีเอลสาย buff นะครับ <coughs> เอลสาย buff ก็คือ วิธีการอัพเขานะครับ ก็คือก็จะอัพแค่ Strength AGI พอให้ใส่ของได้ และของก็น่าจะเป็นของ tier ต่ำๆนะครับ ไม่ต้องสูงมาก ที่เหลือเขาก็จะมายัดเป็น Energy Shield นะครับ โดยสาย buff ของเอลนะครับ สาย buff ของเอลนะครับ ยิ่ง Energy Shield เยอะเท่าไหร่ buff เราจะยิ่งมีคุณภาพ หรือมี เพิ่มให้เรามากขึ้นนะครับ ยิ่ง Energy เยอะ buff เราจะตีแรงขึ้น จะทำให้เพิ่มเกราะมากขึ้นนะครับ สายเอล buff นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่อีกสายหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ดูสักครู่นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นสาย Dark Knight นะครับ Dark Knight สำหรับใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็มาแชร์กันได้นะครับ สักครู่นะครับ โอเค มาอยู่กันที่สาย Dark Knight นะครับผม Dark Knight เนี่ย มันจะมีด้วยกันก็คือสายบู๊กับสายอึดนะครับสำหรับสายบู๊นะครับ สำหรับสายบู๊นะครับ จะเน้นไปทาง STR นะครับ หรือ Strength นั่นเองนะครับ Dark Knight นะครับ โดยการอัพเนี่ยจะอยู่ที่ 60 นะครับ 60 60 40 นะครับ สายบู๊เนี่ย ถ้าเอา damage นะครับ กับตีเร็วเน้นนะครับ ก็จะอัพแค่ Strength กับ AGI นะครับ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับ อัพ Strength AGI แล้วก็ Vit ครับ ประมาณนั้นครับ ก็คือสมมติว่ามี stack สัก 1,000 นะทุกคนสมมติมี stack สัก 1,000 status ครับ ค่า status สัก 1,000 นะ จะอยู่ที่ประมาณ STR ประมาณ 500 AGI 250 Vit 250 ครับ Energy Shield ก็อาจจะอัพสักนิดสักหน่อยประมาณสัก 50 ก็ได้นะ ก็จะอยู่ประมาณนั้นครับ จะเน้นไปทาง Strength นะครับผม แล้วก็ AGI กับ Vit นี่จะ balance กันนะครับสำหรับ Knight สายบูนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Knight สายอึดนะครับ สายอึดเนี่ยเขาจะไปลงทาง Vit นะครับ ลงทาง Vit นะครับ Vit ก็คือถ้าเป็น Knight สายอึดก็ถ้าสมมุติเรามี ค่า status สัก 1,000 นะครับ ก็ Vit ก็จะไปอยู่ที่ 500 AGI สัก 150 ครับ ที่เหลือไปลง Strength ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นี่คือแนวทางของทั้งสายบูและสายอึดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Dark Wizard นะครับ Dark Wizard นะครับ ตัวของ Dark Wizard นะครับ สำหรับสาย Dark Wizard นะครับเขาจะไปเน้นทาง Energy Shield นะครับเอ้ Energy มันพูดผิด Energy Shield มัน POE ติด POE แล้ว <laughs> มันไปทาง Energy นะครับ ก็คือ สมมติว่าเรามี point สัก 1,000 นะครับ ให้เราอัพ Energy นะครับสัก 750 ครับAGI สัก 200 ครับ STR พอใส่อาวุธได้ครับ Vit ก็สักหน่อยหนึ่งครับ ให้พอมีเลือดสักนิดนึงประมาณนั้นนะฮะ คือไปเน้นทาง Energy นะครับ ถ้าเป็นสาย Wizard อะครับ แล้วก็ในส่วนของถ้าเป็นMagic Gladiator นะครับ Magic Gladiator ก็คือ ถ้าเป็นสายบู๊อ่ะเขาจะเน้นไปทาง Strength นะครับ Strength แล้วก็ AGI นะครับ ก็ถ้าเป็นสายบูนี่ก็จะอยู่ ประมาณ strength สมมุติว่า strength สักมีสัก strength สัก 1,000 นะ ก็จะไป strength สักประมาณ600 600นะครับ AGI 300 VIT สัก100แล้วก็ Energy Shield ก็สัก 300เอ้ยมันเกินแล้วนี่หว่าที่เหลือก็ลง Energy Shield อะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นสายของMagic Gladiator นะครับ สายเวทนะครับ จะไปทาง Energy Shield นะครับจะไปทาง Energy Shield ก็จะมีก็คืออัพเป็นถ้ามี 1,000 นะครับ Energy Shield น่าจะอยู่ที่ประมาณ 600 Strength 300 AGI สัก 200 นะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ แล้วเป็นส่วนของสายผสมนะ สายผสมก็คืออัพทุกอย่างให้เท่าๆกันอ่ะแต่จะไปเน้นทาง Energy Shield อะครับ ประมาณนั้น โอเค Dark Lord ก็ไปแล้วนะฮะ โดยคร่าวๆนะครับ สายทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การอัพไว้ ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ตามหาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับการอัพค่า status ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงใครมีอะไรจะให้มาแนะนำอีกก็ คอมเมนต์กันมาข้างใต้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ